สวัสดีครับ สวัสดีอีกทีเนาะ ก็ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ genetic กัน ซึ่ง genetic เนี่ยมันจะแบ่งไว้ทั้งหมด 3 part อันนี้ก็คือ part แรกเนาะ โอเค ก็ซึ่ง part นี้พี่จะแบ่งการสอนไปทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ 2 ครั้งนี้ก็คือพี่จะพยายามให้มันต่อเนื่องกันมากที่สุดเนาะ ครับ แล้วทีนี้ก็ วันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ 1.1 แล้วก็คือเกี่ยวกับการศึกษาของเมนเดล 1.2 เกี่ยวกับ 1.2 กับ 1.3 เนี่ยพี่จะกรุ๊ปรวมกันเป็นกฎของเมนเดลเนาะ แล้วก็ 1.4 ก็เกี่ยวกับการทดสอบจีโนไทป์ แล้วก็ 1.5 วันนี้พี่จะแตะนิดนึงเนาะ เพราะว่า 1.5 เนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็คือมันจะอยู่นอกเหนือจากกฎของเมนเดล โอเค เราก็มาถึงเรื่องแรกเลยเนาะ ก็คือคุณเมนเดลเราก็รู้จัก ตั้งแต่ ม.ต้นแล้วเนาะว่าแบบว่าเขาเป็นบิดาแห่งพันธุศาสตร์เนาะ เขาเป็นนักสถิตินะ ไม่ได้เป็นนักชีววิทยา โอเค แล้วก็ อะไรที่อยากให้รู้ เขาศึกษาจากทุกคนรู้มันคือถั่ว ลันเตาใช่ไหมถั่วลันเตา โอเค เดี๋ยวเขียนเลย เขาศึกษาจากถั่วลันเตาเนาะ ถั่วลันเตาเนี่ย โอเค ถั่วลันเตาหรือในชื่อสามัญก็คือ Garden Pea เนาะ หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันก็คืออันนี้ก็คือ อยากให้รู้ไว้ เพราะว่ามันมีข้อสอบเคยออกเนาะ ข้อสอบของมข.ปีหนึ่งเคยออกว่า โอเค สิ่ง พืชที่เมนเดลใช้ทดสอบเนี่ย ชื่อว่าอะไร ทุกคนรู้แล้วมันคือถั่วลันเตา แต่ว่าทุกคนไม่รู้ว่ามันชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าอะไร เขาก็มีชื่อวิทยาศาสตร์มาให้เลือกเยอะมาก แล้วก็เราไม่รู้ว่า โอเค มันคือไหน แต่ว่าพี่ก็รู้สึกว่า ก็รู้ไว้ ก็ดีกว่าเนาะ โอเค นั่นก็คือ Pisum sativum คือ มัน แล้วแต่คนอ่านเนาะ พี่ก็เคยเจอบางคนที่เขาอ่านว่า Pisum sativum หรือว่า Pisum sativum ต่างๆ ก็คือเคยเจอมาเยอะมาก ก็ไม่รู้ แต่ว่าพี่ ยึดตามที่พี่เคยเรียนมาเนาะ ก็เขาอ่านว่า Pisum sativum ไปเรียนแต่ว่ามันเขียนเหมือนกันเนาะ เป็นภาษาละติน แล้วก็การที่เขียนชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ย เราต้องเน้นนะ ตัวหนา หรือตัวเอียงก็ได้ ขีดเส้นใต้เนี่ยต้องขีดเส้นใต้แบบแยกนะ โอเค แล้วทำไมคุณเมนเดลเนี่ยเขาถึงเลือกใช้พืชชนิดนี้ ก็นี่เลย สไลด์นี้ก็โชว์ว่า มันปลูกง่ายนะ มันเติบโตเร็ว อายุสั้น แล้วก็ให้ลูกหลานจำนวนมาก มีหลายพันธุ์ แล้วก็มีลักษณะ แตกต่างอย่างชัดเจน อันนี้แล้วก็สุดท้ายก็ ค่อนข้างเน้นเนาะ ฟึบๆอย่างนี้แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ ครับ ปลูกง่าย ตัวเร็ว อันนี้ก็ใกล้ๆกันเนาะ ถ้าน้องแบบว่าอยากศึกษาอย่างหนึ่งของอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมกับระยะเวลาที่ต้องการศึกษาเนาะ เราไม่ต้องการให้การศึกษาของเราเนี่ยมันยืดเยื้อ เราสู้เวลาเอาเวลาของเราเนี่ยไปแปลผลดีกว่า อายุสั้นถ้าน้องเปรียบเทียบกันคือ ถ้าอายุสั้นปุ๊บเราก็สามารถเก็บข้อมูลได้มากกว่า ถ้าเราถึงไปปลูกต้น ที่มันอายุต้นโพต้นสักอย่างเงี้ย มันกว่าเราที่เราจะเก็บตัวอย่างของมันได้ครบเนี่ย ก็ใช้เวลามากใช่ไหม ให้ลูกหลานจำนวนมากก็ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ อันนี้อยากจะให้รู้ไว้ว่า การที่มันมี การที่ มันมี self การที่มันมีทั้งเกสรเพศผู้เกสรเพศเมีย ในดอกเดียวกันอ่ะเนาะ โอ้ my god นี่ มีทั้งเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมียในดอกเดียวกัน มันก็สามารถทำ self pollination ได้ หรือว่า
พี่โจ้พี่โจ้เลยดิ
ครับ โอเคเนาะ ก็คืออันนี้ก็คือเป็น
ก็ออน ออนใช่ไหม
ดีนะ เอาสองอันไหมเพื่อมันเดี๋ยวยังปุ๋ยล้างไปเอาไว้ไว้เลย
มาเนี่ยนี่มาเนี่ย
เปิดอันเดียว ปุ๋ยล้างเพื่อไหนคนเดียว
โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ก็คือพี่จะพูดว่ามันมีทั้งเกสรเพศผู้แล้วก็เกสรเพศเมียในดอกเดียวกันเนาะ มันก็สามารถปฏิสนธิกันได้ ก็คือเป็น self pollination เนาะ หรือว่าเราอาจจะเจออีกคำหนึ่งที่มันแปลว่า pollination มันจะแปลว่าการถ่ายละอองวะ การถ่ายละอองเรณูเนาะ แต่มีอีกคำหนึ่งที่สามารถแทนคำว่า pollination ได้อาจจะแบบเจอในหนังสือก็คือ fertilization เนาะ fertilization อันนี้เป็นแปลว่าการปฏิสนธิเนาะ ปฏิสนธิได้เยอะมาก ก็คือจะเป็นของคนหรือของสัตว์ก็ได้เนาะ เรียกว่าfertilization ทีนี้ไม่พอ มันก็สามารถผสมข้ามสายพันธุ์ได้ด้วย โอเค ข้ามพันธุ์เนาะ นี่ อันนี้ก็จะโชว์ประมาณนี้ ทีนี้7ลักษณะ ของเมนเดลพี่จะมาเน้นตรงนี้แล้วกัน ค่อยมาเน้นหน้านี้เนาะส่วนวิธีการที่คุณเมนเดลเขาทำยังไงเขาเนี่ยตัดเกสรเพศผู้ออก แล้วก็เนี่ยเขา คุณเมนเดลนะเขาตัดเกสรเพศผู้ออก เสร็จแล้วปุ๊บเขาเอาปักเอาพู่กันเนี่ยไปป้ายเกสรเพศผู้ของอีกต้นของอีกดอกหนึ่งนะจากคนละต้นเนี่ยมา ปฏิสนธิทำ self fertilization ก็ กับ ดอกนี้เนาะแล้วเขาก็ศึกษาว่าแบบมันเป็นยังไงยังไงนะ ประมาณนี้ปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำ คือ เขาบอกว่าเขาก็ศึกษาทั้งหมด7ลักษณะเนี่ยพี่ขอยกมาลักษณะหนึ่งก็คือเขาบอกว่าเขาเลือกนะเขาเลือกต้นที่ รุ่น P เนี่ย รุ่น P เนาะก็คือเป็น parent generation เนี่ยเขาเลือกต้นที่มันเป็นพันธุ์แท้เนาะ อาจจะเป็นเจอคำว่าพันธุ์แท้ ก็คือคำว่าแป๊บนึง เขียนก่อน พันธุ์แท้เนาะ อาจจะเจอ คำว่า pure คำอื่นที่ไม่ใช่คำว่าพันธุ์แท้ก็ได้อาจจะเป็น pure line เป็นสายพันธุ์แท้เนาะ หรือ จะเจอคำว่า true breeding ก็ได้ โอเคประมาณนี้เขาเลือกต้นรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยเป็นพันธุ์แท้นะ แล้วก็ มี เอาอะไรดี ต้นสูงแล้วกัน ต้นสูง มา cross กับต้นเตี้ย ปรากฏว่าสิ่งที่ได้ออกมาในรุ่น F1 F1 คือรุ่นลูกเนาะ หรือมันย่อมาจาก first filial first filial แบบนึงนะ generation โอเค first filial generation เนาะ ก็คือคนที่สืบ สกุลรุ่นแรกเนาะ filial ก็คือผู้สืบสกุลหรือว่าทายาทนั่นแหละ ปรากฏว่าเขาทำออกมาเขาต้นสูงพันธุ์แท้กับต้นเตี้ยพันธุ์แท้เนี่ย เอามาผสมกันแล้วพบว่า มันได้ต้นสูงหมดเลย ทำไมล่ะ ใช่ไหม ทีนี้ อันนี้ก็เป็นสมมติฐานหนึ่งละ ทีนี้มาโชว์ตารางนี้ก่อน ขอโชว์ตารางนี้นิดนึง เนาะเนี่ยเขาบอกว่าอันข้างบนเนี่ยก็คือเด่นหมดเลยนะ นี่เด่น แต่ว่า จำไหมสำหรับพี่ก็ไม่แนะนำให้จำเพราะว่ารู้สึกว่าจำไปแล้วก็ แล้วไงจำก็โอเคจำมันก็คือจำได้แหละแต่ว่า พี่ไม่แน่ใจว่า คือในข้อสอบมันจะมีมาให้อยู่แล้วว่ามันเด่นหรือมันด้อยดังนั้นเราก็ไม่ต้องไอ้นี่เนาะไม่ต้อง กังวลว่าแบบเขาจะไม่ได้ให้มาซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ได้เป็น point หลักของบทนี้เนาะมันจะมีหลายๆอย่างที่เป็น point หลักโอเคถ้าไหนที่รู้สึกว่าโอเคน่าจำโอเคจะบอกว่าให้จำแล้วกันเนาะแต่อันนี้ก็แค่อยากโชว์ให้ดูเฉยๆว่าเนี่ยอันนี้มันมีเด่นแล้วก็อันนี้เป็นด้อยนะ อย่างสีของดอกเนี่ย ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยจะเป็นเด่นเนาะแล้วก็สีขาวเป็นด้อยอันนี้ก็คือเกิด ตำแหน่งของดอกเนาะเกิดที่กิ่งกับเกิดที่ยอดเนาะเกิดที่ยอดเนี่ยจะเป็นด้อยแล้วก็สีของเมล็ดเนาะเหลืองเป็นเด่นเขียวเป็นด้อยแล้วก็รูปร่างของเมล็ดเนาะก็เป็น รูปร่างของเมล็ดเป็นมีแบบผิวเรียบกับขรุขระเนาะ ก็คือเรียบก็คือกลมนั่นแหละ แล้วก็ ฝักเนาะรูปร่างของฝัก โอเค แล้วก็รูปร่างของฝักเนี่ยก็จะมีทั้งแบบที่มันอวบก็คือผิวเรียบกับขรุขระเหมือนกัน แล้วก็สีของฝักก็จะเป็นสีเขียวกับสีเหลืองสีเหลืองก็จะเป็นด้อยเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือความสูง โอเคก็มีสูงกับมีเตี้ยประมาณนี้เขาทำการทดลองเนี่ยทั้งหมด7ลักษณะแต่จริงๆเขาทำมากกว่านั้นนะแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยมันสรุปไม่ได้ เขาพบว่ารุ่น F1 เนี่ยเขามา cross กันเนี่ย F1 อ่ะ มันได้แบบนี้หมดเลยมันได้เด่นหมดเลย เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยคือเด่นหมดเลยนะ เด่นหมดเลยนะ แล้วจากนั้นเขาก็เลยคิดว่าโอเคเขาก็เลยทำต่อโดยที่เขาเอารุ่น F1 ที่เขาศึกษาเนี่ย7ลักษณะเนี่ยมา cross กันเองมา self cross กันเองเนาะปรากฏว่า นี่ ปรากฏว่ามันเป็นอย่างนี้ มันมีเราเอา F1 ใช่ไหม F1 เนี่ย cross กัน ปุ๊บ ได้ F2 เนาะทีนี้ F2 ปรากฏว่า มีต้นหนึ่งเป็นต้นด้อยใช่ไหม แล้วอีก3เขาทำเป็นอัตราส่วนเนาะเขาเป็นนักสถิติ ดังนั้นเขาเก็บสถิติมาเรื่อยๆเพราะเขาปรากฏว่า อ้าว ทำไมล่ะทำไมถึงมีต้นด้อยต่ออัตราส่วนต้นเด่นเป็น3ต่อ1เนาะถ้าเราหรือใกล้เคียงนะ เราเอา100อันนี้152เนี่ยไปหาอันนี้มันจะได้ประมาณ มันจะใกล้เคียง3อะเนาะมันก็จะประมาณเป็น3อันนี้ก็ประมาณเป็น1เนาะในอัตราส่วน3ต่อ1ทำไมล่ะ เนาะ ปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำก็คือมันเป็นแบบนี้หมดเลย เพราะว่ามันประมาณ3หรือใกล้เคียงนะ มันได้3หรือใกล้เคียงต่อ1ทั้งหมดเลยเด่นต่อด้อย ประมาณนี้เนาะโอเค ทวนอีกรอบนะเขาทำยังไงบ้างนะเขาเอารุ่น P รุ่น P คือรุ่นพ่อแม่เนาะ มาเช่น พี่เอาเด่น มาคอสกับด้อย ปรากฏว่าได้ไง ได้ เด่นใช่ไหม แล้วทีนี้พี่เอาเด่นเนี่ย self cross ตัวเอง self ตัวเองใช่ไหม ปรากฏว่าได้มาเป็น เด่น และก็ด้อย ในอัตราส่วน3ต่อ1หรือใกล้เคียง โอเคนะ โอเค เนี่ยเห็นไหม เขาทำเยอะมากเลยนะ เนี่ย ดูสิ เห็นไหมพอเรามี705ต่อ224เนาะเรา224ไปหารมันก็จะได้ประมาณ 3.15 ต่อ1ใช่ไหม ทีนี้มันก็จะใกล้ๆเคียงตัวเลขก็จะประมาณนี้ก็ไม่ได้มีกันห่างมากขนาดนั้นเขาก็เลยประมาณ3ต่อ1นะ อันนี้ก็เป็นรูปจากแคมเบลเนาะ ทีนี้เขาต้องสรุปการทดลองเขาสรุปว่าไง ข้อแรกเขาบอกว่าถั่วลันเตามีหน่วยควบคุมที่เรียกว่า factor แล้วเขาบอกว่า factor จะอยู่กันเป็นคู่ๆเพื่อที่จะถ่ายทอดลักษณะจากพ่อ แม่สู่ลูกเนาะแล้วก็ยีนเด่นจะข่มยีนด้อย ทำไมล่ะทำไมอันนี้ถึงเรียกยีน และทำไมอันนี้ถึงเรียก factor เดิมตอนที่เมนเดลศึกษาเนี่ยเมนเดลอะใช้คำว่า factor แต่ภายหลังนักวิทยาศาสตร์มายืนยันว่าไอ้ factor เนี่ยมันคือยีน โอเคนะ factor เนี่ยมันคือยีน factor มันก็คือในสมัยเมนเดลอาจจะแบบว่าปัจจัยบางอย่างที่จะทำให้มันส่งต่อกันไปถึงรุ่นลูกได้เนาะโอเค